มามา
สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนจ้ะ แค่หาอันนี้อยู่
มากินยำด้วยกันเนเน่กินกุ้ง ทุจ้าหรือยังลูก
อยากทุจ้าป้าป้านานา
เล่นมาเหนื่อยๆ
ไปใส่กินน้ำบ่แม่เอาน้ำ
สวัสดีด้วยครับ
บ่
ที่ไปใส่
กินน้ำก่อน
ใส่ผักกระเฉดแซ่บๆพี่น้อง อืม สุดยอดมาก
แซ่บปะคะ อุ้ย
แซ่บมาก
ห่อนหลายพี่น้องจ้า เหงื่อแตกเหงื่อแตน
กินหมูย่ออะไรอยู่บ่เนี่ยเนี่ย ฮะ
กินก้อนนึง
หมูก้อนนึง
เอาเอาอีกบ่
เอาอีกบ่
อ่ะอ่ะ
ยาวอะไร
พี่ต้องไปไหน
จะไปไหน จะไปไหนมานี่มานี่มันมันร้อน
แม่ก็ฮ้อน
มานี่มันร้อน ร้อน
แพ้เฮ็ดบ่เผ็ดเท่าใดเพราะว่า ย่ากินนำ ถ้าเฮ็ด
เผ็ดปะ
ถ้าเฮ็ดเผ็ดเราก็กินบ่ได้เนาะพี่น้อง
เป็นไร เอา เรียกทีมมากินเด้ ทีมกินยาง ให้แซ่บ น้ำยำแพ้ว่าสุดยอดเลย
ตอนน้อยว่าเฒ่ายำให้ข่อยกินแหน่ข่อยหิวอยากกินยำเพิ่น
สุดยอด ไม่ได้กินโดนแล้ว มัน มันสิเลย
แซ่บพี่น้อง
จะได้ทาน
อืมมันคือข่อยเจ้า เหงื่อปานอาบน้ำ
เยี่ยม
อิ่มแล้วบ่
มันย้ำมาทั้งพี่นะ กินบ่ถนัดเลยข้างขวากับข้างซ้าย เอาถอยออกถอยเข่าอยู่พี่น้อง อ่ะ จับพัดลมตั้งขึ้นที่ล่ะ ผู้หนึงข้างขวาผู้หนึงข้างซ้าย มันก็เลยกินบ่ถนัด อืม
แค่ร้อน สิอาบน้ำอีกอยู่ดอก บ่ไหว อืมจั่งซี้จั่งคือแม่นบ่
อืม ไปส่งของให้แวะให้แวะบอก สั่ง
โอ๊ะขอโทษด้วยพี่น้อง
ธุรกิจหลายครับ ธุรกิจผสม อืมครับ มาท่านกับท่านเด้อ บ่ท่านกับมืดเนาะพี่น้อง
ฮัลโหลจ้า จ้าพอดีคืออยู่ข้างนอกกันเลย
อืม
จ้า จ้า เอาปลาตะเอาปลาตะเพียนหรือปลาจีนจ้า
จงกุ้งไว้เพิ่นครับ
<laughs> อันปลาปลาปลาจีนที่มีเนื้อหลาย ปลาตะเพียนนี่มันมันแซ่บมันสิมันจ้ะ
อืมครับ
ส่วนมาก คนกินปลาเอ่อปลาปลาตะเพียนแหมจ้ะ จ้า
ลองมาย่ำกินบ้างพี่น้อง
ได้ได้จ้ะ
แต่ไหนคิดอยาก
น้ำเป็นชื่อเป็นแม่กับคิดจ้ะ แม่นจ้ะ จ้าได้จ้ะ
<coughs> กลางเว้นฮ้อน กลางคืนฝนตก อืมเริ่มขึ้นมากแล้ว
จ้าอันนั้นสอง
แต่ตอนนี้ฮ้อนมาก มึงเฮีย
จ้า เอาสุกหรือดิบจ้ะ เนาะเอาสุกดีกว่าจ้ะเชื่อก็ว่าเอาสุกดีกว่า จ้า จ้า จ้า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  จ้าจ้าได้จ้ะ อ๋อจ้าจ้า จ้าจ้าสวัสดีจ้ะ
หมดแล้ว
<laughs> มาเบิดก่อนกันแท้ว่า คนคุยธุรกิจอยู่
ผู้ใดอยากได้ผสมก็สั่งเด้อ
จ้ะ ปลาส้ม เนื้อแดดเดียวหมูหมูขึ้น ขึ้นคักแท้ว่าหมู แต่ว่าแค่ยังบ่ขึ้นหรอก หมูตลาดสิแตะสองร้อยแล้วพี่น้อง อื้อผู้ใดตักกุ้งให้แม่
ค่อย ตัวหน่อย
คือน่ารักแท้ว่า
เสียดายทาน ตุน ต้มหางงัวให้แพ้ป่ะ ต้มพอได้สดน้ำ เดี๋ยวตอนแลงสิย่างกุ้งให้ลูก เพราะว่า
ต้มยำอ่ะ
ต้มยำบ่
อันนี้บ่ได้ต้มยำบ่
ต้มธรรมดาปรุงรสเอาบีบมะนาวใส่เอา
อืมอืม
เนาะ
อืม อืม
ทานแพงเด้อ มีแนวขึ้นราคาเด้อพี่น้อง
คิดเบิ่ง จากที่แพ้เคยซื้อถ่านเป็นสิบสิบสอบเป็นห้าสอบสิบสอบแพ้ได้ซื้อทีละสองสอบ
อืม
ทีละสอบ
บ่ซื้อก็บ่ได้
อืมร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบพี่น้องจ๋า
เพราะว่าแพ้ว่าต้อง ย่างไส้กรอกนะ
อืม เบิ่งเหือ
สี่ห้าโมงมาเด้บัง พี่แน่ นั่นน่ะนมเปิดออกอืม กิน ถ้าไม่ไปเล่นกับพี่
เข้าไปเลย
นอนเลย นอนลงไป
แม่รวมยอดให้เราก่อนแม่ลืม
ลงได้ไหม ลงได้ไหมเดี๋ยวพ่อลง นอนกินนม เออ เออ อืม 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 นอน ไม่มีใครกวายนะ นอนเล่นอยู่นั่นแหละ นอนกินนม เด่นมากมีไง นมรู้สึกว่า บ่ไหวอิ่มวุ้นเส้นอืด
แซ่บเด้อข้อยว่า
อืมแซ่บ แค่ว่าเฮ็ดบ่บ่เผ็ดปานใดนะ
เพราะว่าย่ากินนำพี่น้อง
แล้วก็หลานๆกินนำ ชิม
ตอนหน่อยอิ่มเพียยังบ่ทันได้ครึ่งท้องอยู่พี่น้อง กางเกงลูกเอามาเช็ดเหงื่อ เกงซักแล้วเด้อจ้ะบ่แม่นว่า ผ้าใหม่ๆนี่ล่ะ หาผ้า
หืมเรื่องมันเสร็จ
หาผ้าบ่ทัน
ลูกกระแสบเนาะ
มาข้อยก็เอาเฮ็ดไปซักนั่นตั่วข้อยสิเอาไปใส่ให้ลูกอีกซั้นบ่ก็เจ้าก็ได้
บัว เอเอ
บ่ บ่มีคนกวย
มันมีคนกวย
บ่มีคนกล่อม ให้เอ๊ะเจ้าของเอง
ต้มยาหางเหลียวนี่ก็พอแล้วมั้งแม่
จ้ะ
ฮะ หืม
เดี๋ยวแม่สิเอานอนอีกดู
นั่นเรียนอยู่นั่นกินนม จ้างหันกับมานอน
จักโมงแล้ว
บ่ายสองเกิน
อืมนอน พิมพ์เอากุ้งบ่เนี่ยพิมพ์ เอิ้นหลานมาเอากุ้งนะ
อิ่มแล้ว กินรถเดี๋ยวสองตัวนึง โอ้ย
แซ่บ เอากุ้งบ่ อิ่มอยู่บ่ลูก
อิ่ม อิ่ม เดี๋ยว
ไม่เหรอ เอากุ้งมา มาเอากุ้ง กุ้ง มาเอากุ้ง เอาเร็วๆ เบิดแล้ว เพิ่นมักกุ้ง อืม บ่ได้ซื้อสลัดมา
ต้มซับนี่นะครับแม่ถ้วยเดียว ก็ได้
เออ
แค่
เอาเอาลงมาหันบ่ได้อันฟันซะบ่
เออ บ่ได้สับ
ฮ้อน
จะได้ทาน
สั่งทานเพิ่นแหน่
แก๊สก็หมดเลยเด้ถังน้อย
อืมมีแต่แนวเบิดเบิด
ถังน้อยสองถังหมดแล้ว
หาเงิน หาเงินนำก็บ่ทัน เฮายำ มันมีแต่ของสดๆมันก็เลยแซ่บ อืม หมู่เหี่ยข้อยติล่ะพี่น้อง ปานข้อยนั่งอยู่ในนรก ข้อยร้อนโพดร้อนว่าบัดยามมื้อแลงฝนตกเดะทีนี้ เฮ็ดให้คนไข้ด้วยจั่งซี้ โอ้ก็แซ่บ แบ่งไปให้ป้านวลจานส่ำกันนี่ล่ะ น้องไม้เพิ่นว่าแซ่บแซ่บเพิ่นว่า เดี๋ยวเอื้อยๆก็เปิดโรงเรียนแล้ว เนเน่ก็บ่มีหมู่แล้วทีน่ะ เอื้อยไม้เพิ่นขึ้นมหนึ่งแล้วเด้ เอื้อยพิมพ์เพิ่นก็ขึ้นปสาม เพิ่นนึกว่าแต่เพิ่นอยู่ปสอง เพิ่นว่าเอ้า คือหัวแต่ขึ้นปหนึ่งมึงหั้นคือขึ้นปสามเด้อ มันโควิดเนาะเพิ่นบ่ได้ไปโรงเรียน ช่วง โอ๊ยข้อยร้อน พอแล้วพี่น้องอิ่มแล้ว
ไปก่อนครับ สวัสดีครับ